เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
รถเข้าใหม่นะครับมาแล้วนะครับห้ามพลาดเลยนะครับกับเจ้า HYUNDAI H-1 Touring นะครับผมเป็นเครื่องดีเซลของแท้นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับและที่สำคัญคันจุดขายคันนี้เลยนะครับเลขไมล์โคตรน้อยนะครับเพียงแค่ 73,000 กิโลนะครับเฉลี่ยต่อปีเนี่ยลองคำนวณดูนะครับวิ่งปีหนึ่งไม่ถึง 10,000 โลนะครับเพียงแค่ 9,000 กิโลเท่านั้นเองกับเจ้า HYUNDAI H-1 Touring คันนี้น่าใช้มากๆเลขไมล์น้อยจัดเพียงแค่ 73,000 โล สภาพเดิมๆเลยนะครับผมราคาป้ายแดงโคตรแพงนะครับคันนี้อยู่บนฟ้าเลย1,300,000 กว่าบาทนะครับวันนี้ราคาตกมาเกินครึ่งเกิน 50% แล้วนะครับผมตั้งราคาน่ารักน่ารักนะครับผม678นะครับ678,000 บาทกับเจ้าฮุนไดคันนี้ครับมาดูกันเลยนะครับผมไฟหน้าใสกริ้งนะครับผมโครงสร้างเดิมๆสีเดิมๆนะครับไม่มีที่ติเลยดีกว่าคันนี้สวยจัดๆนะครับกระจังหน้าก็เท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าขับไปไม่อายใครแน่นอนนะครับสวยจัดๆครับมาดูที่ตัวยางกันเลยนะครับเป็นยาง Bridgestone สภาพดีๆนะครับได้ดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับดิสเบรกหน้าคู่หลังคู่กันเลยทีเดียวนะครับเบรกอยู่แน่นอนนะครับเป็นสเปคขอบ 16 นะครับผมมาดูสภาพไฟกันเลยนะครับด้านหลังนะครับผมท้ายเดิมๆนะครับไฟสวยจัดเป็นเอกลักษณ์ของทางฮุนไดนะครับมีฟอนต์ระบุชัดเจนนะครับแล้วก็โลโก้เดิมๆเงาๆอย่างนี้เลยนะครับผมโครเมียมตรงนี้ด้วยนะครับผมเปิดใช้ให้ดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสภาพด้านหลังนะครับโอ้โหสวยจัดๆเลยนะครับดูภายในกันเลยครับเป็นรถ 11 ที่นั่งรถครอบครัวขวัญใจคนไทยนะครับน่าใช้จัดๆนะครับสภาพเบาะไม่มีที่ติเลยไม่มีรอยเลยดีกว่านะครับไม่ได้โม้อันนี้ไม่ได้เชียร์อะไรเยอะนะแต่ว่าสายตาไม่หลอกกันนะครับสภาพเบาะสวยจัดๆนะครับและที่สำคัญด้านหลังเนี่ยมันปรับอเนกประสงค์มากๆนะครับคุณอยากจะได้ legroom ข้างหน้าเยอะหน่อยก็ถอยมาแบบง่ายๆเลยนะครับปรับง่ายมาก smooth มากนะครับหรือต้องการเก็บของข้างหลังเยอะหน่อยนะครับแค่นี้เองนะครับผลักเข้าไปเยอะเลยนะครับนี่นะครับผมเก็บของข้างหลังได้เยอะมากๆนะครับผมแล้วก็สามารถล็อกได้หลายระดับด้วยนะครับจะมีเนี่ยล็อกได้1ระดับ ล็อกได้2ระดับ หรือจะล็อก3ระดับได้นะครับผมสวยงามมากๆนะครับสภาพเบาะสวยจะจัดเดิมๆกันเลยนะครับผมเข้ามานั่งที่ driver seat แล้วของเจ้า HYUNDAI H-1 Touring คันนี้นะครับนำเสนอกันก่อนเลยเลขไมล์แท้ๆไม่มีการกอมาแน่นอนนะครับ 73,000 กิโลของแท้เลยนะครับเฉลี่ยต่อปีวิ่งเพียงแค่ 9,000 โลนะครับผมรถโคตรใหม่ใช้โคตรน้อยนะครับสภาพพวงมาลัยเดิมๆแน่นอนนะมาดูกันเลยนะครับปุ่มแป้นไม่มีการขาดหายจางหายนะครับติดทุกปุ่มนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรก็ชัดเจนเลยนะครับเป็นโครเมียมตัดดำนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วพวงมาลัยอย่างนี้เลยเดิมๆไม่มีการถลอกนะครับ แบบว่าสภาพกริบเลยดีกว่านะครับผมมาดูที่คอนโซลกลางกันต่อนะครับเราได้จอ Pioneer Touchscreen นะครับผม ใช้งานได้ 100%แน่นอนนะครับไม่มีการกระตุกอะไรให้เห็นแน่นอนนะครับปรับ EQ ด้วยนะเนี่ยคุณเป็นสายเพลงนะครับปรับย่าน EQ ปรับ Equalizer ตามใจชอบได้เลยนะครับผมแอร์เย็นเฉียบเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับนี่ครับปรับ temp ตรงนี้จะมี LED สีน้ำเงินนะครับ ให้เห็นนะครับ ติดทุกปุ่มนะครับนี่นะครับ ผมปรับอุณหภูมิกันเลยนะครับ LED ติดทุกปุ่มนะครับ test ให้ดูเลยนะครับ ไม่มีการหลอกกันนะครับ ผมใช้งานได้ดีแน่นอนเลยควบคุมแอร์หลังก็ผ่านข้างหน้าได้เลยนะครับ ความแรงของแอร์หลัง ความแรงของแอร์หน้านะครับแอร์เย็นเฉียบแล้วถามตากล้องว่าเย็นไหมนะครับเป็นไงบ้างครับตากล้องนี่ครับมีการกดไลค์มาให้เห็นกันชัดเจนนะครับถ้าแอร์ไม่เย็นตากล้องก็บอกไม่เย็นนะแอร์เย็นก็กดไลค์ให้ดูหน่อยนะครับเกียร์ก็นี่ครับสภาพเดิมๆกันเลยนะครับผมปุ่มแป้นโหสวยงามไม่มีการถลอกแน่นอน เข้า R เซนเซอร์ติดแน่นอนนะครับ D ก็โอ้ไม่มีการกระตุกของตัวเกียร์ให้เห็นแน่นอนนะครับสมสภาพกริบๆเลยดีกว่า มีพอร์ต USB Type A ให้ด้วยนะครับ มีพอร์ต AUX ให้นะครับ เก็บของตรงนี้ก็มี12 โวลต์อะไร แท่นมงบุหรี่อะไรก็ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เก็บของได้อีกนะครับ ผม วางกงวางแก้วได้เลยนะครับ ตรงนี้แต่ต้องถอยเบาะหน้านิดนึงนะเดี๋ยวผมถอยให้ดูนิดนึงนะฮะ เรียวๆครับเรียวๆนี่ครับ เปิดมาวางแก้วได้สองฝั่งนะครับ ซ้ายขวากันเลยนะครับ ผมอเนกประสงค์มากๆนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยนั่งได้สองคนเลยนะครับ จะคุณแม่นั่งแล้วก็คุณลูกตัวเล็กอีกคนหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณจะนั่งกันสองคนเนี่ย แล้วคุณอยากวางแก้วซื้อกาแฟมาระหว่างทางการเดินทางก็เอาตัวนี้ลงมานะครับ จะมีที่วางแก้วซ้ายขวากันเลยนะครับ แล้วก็มี tray วางของตรงนี้อีกนะครับ คุณมีของอะไรก็วางกันไปเลยเต็มๆนะครับหรือจะนั่งอีกคนก็นั่งได้นะครับนี่ครับเอาขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ใช้งานสบายๆสะดวกมากๆเลยนะครับ ไฟติดทุกดวงนะครับ test ให้ดูกันเลยนะครับ ผมสภาพเดิมๆนะครับ ติดทุกดวงกันเลยนะครับ ไม่มีการหลอกกันนะฮะนี่นะครับโอ้โหสภาพทุกอย่างกริบๆแน่นอนนะครับ สวยมากๆเลยเพดานสะอาดแน่นอนนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมีที่เก็บของด้วยนะครับ ผมนี่ข้างบนข้างล่างโอ้โหให้มาแบบจัดเต็มนะครับ เป็นรถครอบครัวราคาแบบนี้ได้ออปชั่นแบบนี้คุ้มค่ามากๆเลยเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพข้างหลังต่อครับ ผมเข้ามานั่งที่ห้องผู้โดยสารตอนหลังของเจ้า HYUNDAI H-1 Touring แล้วนะครับคันนี้นะครับเป็นรถครอบครัวที่ใหญ่มากๆน่าใช้มากๆเพราะว่าอะไรนะครับมัน legroom มันเหลือเยอะไม่นั่ง11นั่งได้11ที่นั่งนั่งได้หลายคนนะครับ แล้วก็ควบคุมอะไรข้างหลังได้หมดเลย ไม่ต้องรอคนข้างหน้านะครับ จะควบคุมแอร์หลังนะครับ จะปรับออกหัวออกเท้าหรือเท้าล้วนอะไรได้หมดเลยนะครับ มีแอร์ทั้งคันเลยนะไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ สภาพเบาะนี่พาไปดูข้างหลังกันหน่อย สภาพเบาะหน้าเบาะกลางเบาะหลังเดิมๆหมดเลยนะครับ ผม11ที่นั่งของแท้นะครับ แล้วก็มีแอร์ให้หมดเลยนะครับ ซ้ายขวาจะนั่งหน้านั่งกลางนั่งหลังนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนกันเลยนะครับ เย็นแน่นอนแอร์โคตรเย็นเลยนะเนี่ยผมหนาวจัดเลยนะครับเนี่ยจะนั่งตรงไหนก็เย็นแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีแอร์รอบคันเลย ที่สำคัญได้จอข้างหลังมาด้วยดูหนังได้นะครับ นี่กดอย่างนี้เป็นจอไฟฟ้านะครับ เป็น electronic screen เลยนะครับนี่นะครับ ผมมีไฟให้ด้วยนะครับ เปิดปิดไฟได้เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ จะมีครอบครัวอยู่จะไปเที่ยวสงกรานต์นะครับ ห้ามพลาดคันนี้เลยสภาพเบาะกริบจัดๆไม่มีริ้วรอยเลยครับแผงประตูข้างนะครับ สวยจัดๆนะครับ เราได้ประตูออโต้บานคนขับด้วยนะครับนี่นะครับ ขึ้นลงอัตโนมัติกันเลยนะครับ เมื่อกี้กดไม่แรงพอนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ติดแน่นอนนะครับนี่นะครับ ผมไม่ได้ปล่อยมือนะฮะโอ้โหสวยงามจะจัดเป็นฟิล์มเซรามิกของไลเมน่าเลยนะครับ ผมกันร้อนดีแน่นอนนะครับ มาดูโครงสร้างรถกันต่อนะครับ ว่าเดิมไม่เดิมนะครับ เราเปิดเม็ดอาร์คกันดูเลยนะครับ นี่นะครับโอ้โหอย่างนี้ของดีของสวยๆเดิมๆจากโรงงานแน่นอนครับ มีเสน่ห์มากๆนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ประตูข้างขวานะครับ ผมเม็ดอาร์คเดินตรงเดินเรียบแน่นอนนะครับ มาดูหลังซ้ายกันเลยนะครับ โครงสร้างเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ผมเดินตรงเดินเรียบจากโรงงานแน่นอนนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ มาดูหน้าซ้ายนะครับ ผมมาสุดท้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนนะครับ ไม่มีการย้อมแมวมาแน่นอนนะครับ ซื้อรถไม่แถมพระไม่แถมผีนะครับ แถมความจริงใจให้เท่านั้นนะครับ ผมรถของเรามีการ warranty รับประกันโครงสร้างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสภาพใต้ฝากระโปรงกันต่อครับ มาดูกันเลยนะครับ เราได้เครื่องของ HYUNDAI นะครับ เป็นเครื่อง CRDI นะครับผม 16V นะครับบอกเลยว่าของดีแน่นอนนะครับ เป็นเครื่องดีเซลของแท้ 2005 นะครับน็อตคันนี้ครับบอกตรงๆว่าไขมาเก็บสีนะครับ ไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับ ผมเปลี่ยนไม่มีการเปลี่ยนกระโปรงอะไรมานะครับ กระโปรงเดิมตะเข็บเดิมนะครับน็อตในเดิมๆอย่างที่เราเห็นกันนะครับ นี่นะครับน็อตไม่เคยโดนไขมานะครับซุ้มบังชนด้านหน้าซ้ายเดิมๆแน่นอนนะครับ มาดูที่ด้านขวากันเลยนะครับซุ้มบังชนด้านหน้าขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนนะครับน็อตตรงนี้ไม่เคยไขมานะครับ อย่างที่เห็นกันนะครับน็อตในไม่ไขเปลี่ยนแค่น็อตตรงนี้มาไขมาเพราะว่าทำสีฝากระโปรงเท่านั้นเองนะครับเม็ดอาร์คตรงนี้เดิมหมดตะเข็บเดิมหมดนะครับผมไม่มีการแก้ไขมาแน่นอน สรุปกันนะครับกับเจ้า HYUNDAI H-1 รุ่น TOURING นะครับเป็นเครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันมากๆนะครับคันนี้เป็นปี 2017 นะครับผมได้สีเทาแบบว่าไม่เข้มจนเกินไปนะครับดูสว่างสีเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับโครงสร้างภายนอกภายในเดิมหมดเลยนะครับและที่สำคัญเลขไมล์นะครับย้ำเลยนะครับคันนี้จุดขายของเขาเนี่ยวิ่งโคตรน้อย 73,000 กิโลนะครับเฉลี่ยต่อปีนะครับวิ่งไม่ถึง 10,000 โลนะครับประมาณ 9,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับเจ้าของเก่าซื้อมาไม่ได้ค่อยได้ใช้นะครับซื้อมาจอดของแท้เลยนะครับราคาป้ายแดงก็แพงเหลือเกินนะครับ1,300,000 บาท วันนี้ราคาตกมาเกินครึ่งเกิน 50%เลยนะครับเหลือ 678 เลขเรียงไปเลยนะครับ 678,000 บาทกับเจ้า HYUNDAI H-1 TOURING คันนี้นะครับสวยจะจัดซื้อสดไม่ต้องเสียแวต 7%ด้วยนะครับผมราคานี้เลยนะครับหรือใครสนใจซื้อผ่อนนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละประมาณ 11,000 บาทเท่านั้นเองนะครับก็รับเจ้า H1 กลับบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ซื้อสดนะครับไม่ต้องเสียแวต 7%ซื้อผ่อนดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79%นะครับผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปีกันเลยทีเดียวนะครับผมใครสนใจเจ้าคันนี้นะครับเรามีดียังไงนะครับหลังการขายรับรถไปแล้วรับประกันเครื่องเกียร์ให้เลยนะครับผมซ่อมศูนย์นะครับ1 ปี 30,000 กิโลกันเลยนะครับซ่อมศูนย์รถฮุนไดเข้าศูนย์ฮุนไดเลยนะครับอะไหล่แท้แน่นอนนะครับใครสนใจนะครับจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวโทรเข้ามาโดยตรงนะครับเดี๋ยวมีทางแอดมินกับทางพี่เซลล์ผู้ใจดีๆดูแลคุณแน่นอนครับ